สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว คุณย่าจะพามาตำส้มตำผลไม้นะจ๊ะ ใส่พริกใส่กระเทียมใส่พริกเจ็ดเม็ดนะคะ วันนี้เราจะมาตำผลไม้ค่ะ มีแอปเปิ้ล ก็มีสาลี่ฝรั่งนะคะ ก็แตงมะละเอ่ออะไรอะมะม่วงนะคะ มีอะไรบ้าง มีมะม่วง มีฝรั่ง มีแตง สาลี่ แอปเปิ้ลนะคะ เราจะมาตำแซ่บๆกัน มา ลงมือเลยจ้าใส่น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลปี๊บช้อนหนึ่ง เพราะว่าพวกนี้มันหวานมันเปรี้ยวอยู่แล้วใส่บักเขือเคียบักเขือเทศลงไปมีดคมเลยล่ะ ปาดเอามือเลยจ้ะพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องใส่ผงนัวใส่บักนาวเปียงใส่น้ำปลา ปลาสองช้อนพี่น้อง สองช้อน สองช้อนพูนๆนี่เนาะบาดนี้เรามายั่วยั่วยั่วกันเลยพี่น้องสองนาทีเลยเนาะชิมรสชาติมันก่อน ใส่วัตถุดิบลงไปเลยพี่น้อง อืมเต็มครกเลยบัดนี้ พี่น้องตักออกเลย กับบักอันนี้มัน บักมะระ หอมขาวพี่น้อง มา ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณย่านำเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย